การเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง PBW Channel โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยคุณครูปริศนา จตุรปา Hello every student. Are you ready for your lesson today? The topic for today about where do animals live? ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Where do animals live? Unit 4 Wild Animals นักเรียนจะสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำและบอกความหมายเกี่ยวกับคำศัพท์ และที่อยู่อาศัยของสัตว์ตามที่กำหนดให้ได้ 2. นักเรียนสามารถฟัง อ่านจับใจความและตอบคำถามจากสิ่งที่นักเรียนฟังได้ กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมง ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 14 มกราคม 2564 จำนวน 2 ชั่วโมง เนื้อหาที่สอนเป็น Unit 4 Wild Animals การเติมคำศัพท์และเขียนประโยคคำตอบ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์ การอ่านเนื้อเรื่องและการตอบคำถาม โดยมีใบความรู้ คำศัพท์ และประโยคคำถาม ประโยคคำตอบ เกี่ยวกับการถาม Where do animals live? ใบงานและชิ้นงาน แบบฝึกหัด หน้า 37 ข้อที่ 6 แบบฝึกหัด หน้า 39 ข้อที่ 3 และหนังสือเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Siberian Tiger ให้นักเรียนอ่านและตอบคำถาม สำหรับหน้านี้นะคะนักเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์ วันนี้เรามาอ่านออกเสียงกันอีกหนึ่งครั้ง พร้อมนะคะ Activity 1 Listen, point and repeat ให้นักเรียนฟัง ชี้และอ่านออกเสียงตามค่ะ Desert desert river river forest forest sea sea mountain mountain Repeat after me one time. อ่านทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ Desert, desert, river, river, forest, forest, sea, sea, mountain, mountain. เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์แล้ว เรามาเรียนรู้ในเรื่องของประโยคคำถามและคำตอบ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Where do tigers live? Where do tigers live? เสืออาศัยอยู่ที่ไหนคะ จากรูปภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเสืออยู่ทั้งหมด2ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะตอบประโยคว่าอย่างไร เรามาดูรูปประโยคคำตอบกันนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณครูมีช่องว่างไว้ให้นักเรียนเติม ทั้งคำที่เป็นประธานของประโยค และคำศัพท์ที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรคะ They they ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนจะต้องเติมคำว่า they T H E Y they ซึ่งมีความหมายว่าพวกมันทั้งหลาย They เป็นคำสรรพนามหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า pronoun ของคำว่า tigers tigers ก็คือคำศัพท์ T I G E R S tigers ก็คือเสือหลายตัวนั่นเองค่ะ They live in the forest. They live in the forest. พวกมันอาศัยอยู่ที่ป่าค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในประโยคที่2กันค่ะมาดูรูปภาพที่2กันนะคะ Where do eagles live? Where do eagles live? ในรูปภาพเราจะเห็น eagles ก็คืออินทรีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะ Where do eagles live? อินทรีอาศัยอยู่ที่ไหนคะ มาดูรูปประโยคคำตอบกันเลยนะคะ นักเรียนก็จะตอบได้ว่า They live in the mountain. They live in the mountain. พวกมันอาศัยอยู่ที่ภูเขาค่ะ They เป็นคำสรรพนามหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า pronoun ของคำว่า eagles eagles ซึ่งหมายถึงอินทรีหลายๆตัวนั่นเองค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าประโยคในการตอบคำถามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์ไม่ได้ยากอย่างที่นักเรียนคิดเลย นักเรียนลองเขียน แล้วก็ฝึกถามตอบดูนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งรูปแบบของประโยคคำถาม ในการถามที่อยู่อาศัยของสัตว์เพียงตัวเดียว เราจะใช้ว่าอย่างไร จากรูปภาพตัวอย่างในประโยคนะคะ Where does a crocodile live? Where does a crocodile live? จระเข้หนึ่งตัวอาศัยอยู่ที่ไหน A crocodile หมายถึงจระเข้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ เรามาดูคำตอบกันนะคะว่าเราจะตอบคำถามเป็นอย่างไร เห็นได้ว่าครูเว้นช่องว่างไว้2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ตำแหน่งแรกจะเป็นประธานนะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะต้องเติมคำสรรพนามหรือ pronoun ที่แทน a crocodile ส่วนอีกช่องว่างหนึ่งที่อยู่ท้ายประโยคจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเราจะเติมคำสรรพนามหรือ pronoun ตัวไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เราใช้ it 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 lives in the river. It lives in the river. มันอาศัยอยู่ที่แม่น้ำค่ะ it it เป็นคำสรรพนามหรือ pronoun ของคำว่า a crocodile ซึ่งหมายถึงจระเข้เพียงหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคต่อไปกันนะคะ Where does a camel live? Where does a camel live? อูฐหนึ่งตัวอาศัยอยู่ที่ไหน A camel C A M E L หมายถึงอูฐหนึ่งตัวค่ะ เรามาดูประโยคคำตอบกันเลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า It lives in the desert. It lives in the desert. มันอาศัยอยู่ที่ทะเลทรายค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าครูใช้คำสรรพนามตัวเดิมนั่นก็คือ it ซึ่งมีความหมายว่าอูฐหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ในรูปแบบประโยคไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปในคลิปถัดไปให้ค่ะ ในคลิปนี้เรามาสรุปเนื้อหาการใช้ do และ does ในประโยคคำถามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันนะคะ Do เป็นกริยาช่วย หรือเราเรียกว่า verb to do ใช้กับคำศัพท์ที่มีจำนวนมาก เช่น tigers เสือหลายตัว snakes งูหลายตัว bats ค้างคาวหลายตัว และเรามักใช้ลงไปในประโยคคำถามเช่น Where do tigers live? Where do tigers live? เสืออาศัยอยู่ที่ไหน หรือ Where do snakes live? Where do snakes live? งูอาศัยอยู่ที่ไหน ทีนี้เรามาดูกริยาช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือ does does ก็เป็นกริยาช่วยมักอยู่ในรูปประโยคคำถาม เกี่ยวกับการถามว่าสัตว์อาศัยอยู่ที่ไหนเช่นกัน ใช้กับคำศัพท์ที่มีเพียงตัวเดียว เช่น a tiger เสือหนึ่งตัว a snake งูหนึ่งตัว a bat ค้างคาวหนึ่งตัว มาดูประโยคกันนะคะ Where does a tiger live? Where does a tiger live? เสือหนึ่งตัวอาศัยอยู่ที่ไหน Where does a snake live? Where does a snake live? งูหนึ่งตัวอาศัยอยู่ที่ไหน หากนักเรียนยังไม่เข้าใจครูมีสรุปสั้นๆ ง่ายๆ ดังนี้นะคะ Do ใช้กับประโยคที่มีคำศัพท์อยู่ในรูปของพหูพจน์ หรือมีจำนวนมากกว่าหนึ่ง ส่วน does ใช้กับประโยคที่มีคำศัพท์อยู่ในรูปของเอกพจน์ หรือมีจำนวนเพียงหนึ่งเท่านั้นค่ะ แค่นี้นักเรียนก็สามารถใช้ do และ does ในประโยคคำถามเกี่ยวกับการถามสถานที่อยู่อาศัยของสัตว์ได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อในคลิปหน้า ว่าแล้วเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ให้นักเรียนรอฟังจากคุณครูประจำชั้นที่จะคอยอัปโหลดเนื้อหาและใบงานให้นักเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะ และแล้วเราก็ต้องลากันแล้วนะคะ ในคลิปนี้หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วเจอกันต่อในคลิปหน้าค่ะ Bye, see you again next time.